อ่าสวัสดีครับ พบกับผมเท่าแห่ง Drunken-Master นะครับ ยังไงก็เกี่ยวกับสไตล์ที่เรียกว่า I P A นะครับ หรือ Indian Pale Ale นะครับ ก็เริ่มจากไหนดี เริ่มจากคนอังกฤษที่เป็น Ale based culture นะครับ ก็คือเป็น Ale drinker ก็คือกิน ale เป็นหลักนะครับ ก็พยายามจะส่งเบียร์ที่ตัวเองชื่นชอบนะครับ ที่ที่บ้านไปดื่มที่อาณานิคมที่ตัวเองปกครองอยู่ แต่ปัญหาของมันมีอยู่ว่าคือด้วยระยะทางที่มันไกลด้วยขนาดของจักรวรรดิที่มันใหญ่ มันทำให้การขนส่งเบียร์ไปเนี้ยกว่าจะมาถึงอินเดียกว่าจะส่งเบียร์มาถึงอินเดียกว่าจะส่งไปถึงแบบ colonial อื่นๆนะครับ ก็ใช้เวลานานเบียร์อาจจะเน่าอาจจะเสียไปแล้ว แต่คนอังกฤษก็ไม่ละความพยายามครับ ก็ไปสังเกตว่า เอ๊ะสไตล์เบียร์ที่ส่งมาให้คือสไตล์ porter นี้ทำไมมันทำไมมันอยู่ได้อ่าปรากฏว่า porter มีแอลกอฮอล์ที่มากกว่า แล้วก็มีการใส่ hop ที่เยอะกว่าครับ ซึ่งจะรู้จะทราบหรือไม่ทราบนะครับว่า hop มีคุณสมบัติอย่างไรตอนนั้น แต่ก็คือคนอังกฤษได้เอา pale ale มาใส่ hop ให้มากขึ้น ซึ่ง hop เนี้ยตามวิทยาศาสตร์แล้วมันมีเป็นเขาเรียกว่าสารที่ทำให้ถนอมอาหารนะครับ แล้วก็ anti bacteria คือช่วยให้เบียร์เก็บรักษาสภาพ ไม่เน่าเสียได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ทำให้เบียร์มัน survive ในการขนส่งนะครับ ก็ตอนแรกก็ทำไปเออก็โอเคเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าพ่อค้าวานิชแห่ง East บริษัท East India นะครับ ก็ทำให้ demand มากขึ้น demand มากขึ้นจักรวรรดิขยายตัวคนมาอยู่ที่อื่นมากขึ้น demand มากขึ้น วัฒนธรรมไปมากขึ้น ประกอบกับในช่วงนั้นเอ่อช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้าเอ่อพระเจ้าซาร์แห่งรัสเซียครับ ซึ่งเป็นจริงๆแล้วรัสเซียก็เป็นผู้นำเข้าเบียร์จากอังกฤษรายใหญ่เหมือนกันนะครับ เราจะพูดในวันหลังต่อไป มีการแบนไม่ให้ทำการค้าขายครับ มีการแบนกันก็เลยว่าคนทำเบียร์ก็เฮ้ยเสียตลาดไป เลยก็ต้องมาจับตลาดอินเดียและตลาดใหม่คือออสเตรเลียที่เพิ่งเพิ่งเกิดขึ้น term Indian Pale Ale มันไปโผล่ในหนังสือแล้วก็เขาเรียกว่าคล้ายผมเข้าใจว่าเป็นหนังสือพิมพ์ของทางซิดนีย์นิวเซาท์เวลส์ครับ มันจะก็ขึ้นว่าเป็นบริษัทที่เขาขายเบียร์เขา advertise ว่าเบียร์นี้คือ Indian Pale Ale แต่จริงไม่ไม่เกี่ยว origin ว่าต้องทำที่อินเดียนะครับ แต่คือมัน historic ในประวัติศาสตร์คือมันทำเพื่อส่งไปอาณานิคม อย่างเช่นอินเดียนั่นเองนะครับ อ่ามาพูดถึงประวัติศาสตร์เสร็จแล้วนะครับ ก็ Indian Pale Ale คืออะไรอ่ะก็คืออ่าถ้าผมพูดง่ายๆคือ Pale Ale ที่ใส่ hop เยอะๆครับ ก็คือประมาณนั้นเบียร์ที่มี hop เยอะมี character ที่ hoppy เอ่อ บางตัวก็จะขมมากหน่อย บางตัวขมน้อยหน่อยครับ ซึ่งเป็นคุณลักษณะของ hop แต่คือจริงๆมัน control ได้ทุกอย่าง แต่หลักๆ ก็จะแบ่ง Indian Pale Ale ได้หลายอย่างเช่นกันนะครับอ่าเดี๋ยวลองมาดูกัน เริ่มจากเอ่อ Session ไอ พี เอ ก่อนนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นของเอ่อ Neck เอ่อมันชื่อว่า Neck Oil คือของ Beavertown นะครับก็ นะครับก็จะเป็น Session ไอ พี เอ ตัวนี้ Session ไอ พี เอ คืออะไร Session คือเบียร์ที่แอลกอฮอล์ต่ำกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อประมาณนั้นแล้วก็ คือว่าก็ว่าก็ว่าคือทำให้มัน light ขึ้นนะครับ ก็เป็นคล้ายๆแบบ ไอ พี เอ ที่มัน light ขึ้นกินง่ายขึ้น แต่ยังคง character ของความ hoppy อยู่นะครับ จะขมน้อยขมมากก็ไปวัดกันที่balance ของเบียร์นะครับ คือ ไอ พี เอ ที่ดีของผมคือไม่ใช่แบบ hop จ๋าหนักแต่คือผมว่ามันคือความ balance ระหว่าง malt กับ hop ที่ดีครับ ก็อันนี้ก็เป็น Session ไอ พี เอ นะครับ อันนี้หา ลองกินได้ครับ อร่อยดีกินง่าย มีหลายตัวก็อย่างเช่นแบบ เอ่อ Go to ไอ พี เอ ของ Stone แล้วก็ตัวอย่างเช่นเอ่อ Semiconductor ของ แปด วาย นะครับ และอีกมากมายด้วยหากินดูครับ อ่า ถัดมาจากนั้นอ่าขอบอกก่อนว่า ไอ พี เอ เนี้ยเป็นตัวที่แบบเหมือนปลุกกระแส craft beer revolution ในอเมริกาเหมือนกันนะครับ ก็คือผมว่าแล้วก็เป็นเบียร์ที่ทำให้หลายคนแบบ ชอบในหันมาดื่มคราฟต์เบียร์แบบตกตื่นตกใจเป็นรักแรกพบของใครหลาย ๆ คน อ่าผม ตัวผมเองก็เช่นกันนะครับ ก็แบบ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังวันหลังนะครับ ก็อันนี้จะเป็น ยกตัวอย่างนี้ครับ ก็จะเป็น ไอ พี เอ สายอเมริกัน หรือจริงมันก็เป็นสไตล์ชื่อว่า American ไอ พี เอ นะครับ ก็คือ American Indian Pale Ale ตัวนี้ character ของเอ่อ สไตล์นี้ก็คือจะใช้ hop อเมริกันและหรือว่า hop โลกใหม่ที่ ที่เพิ่งค้นพบนะครับ คือต้องเข้าใจว่า hop โลกใหม่กับ hop โลกเก่าคืออะไร โลกเก่าคือ hop ในภาคพื้นยุโรป hop ในอังกฤษในเอ่อ เอ่อเยอรมันอะไรนะครับ ซึ่งก็จะให้ความรู้สึกแบบให้อโรมาที่ไม่มากเท่า hop โลกใหม่นะครับ hop โลกใหม่มี character แบบเป็นแบบพวกเกรปฟรุตมีแบบ pineapple citrus นะครับ ผลไม้พวกบานแบบตระกูลเปลือกส้มอะครับ ที่แบบออกส้มๆอะไรครับ ออก เหมือน tropical fruit เออเหมือนผลไม้แบบเมืองร้อนนะครับ ก็จะให้ความสดชื่นเป็นเอกลักษณ์ นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น Stone ไอ พี เอ นะครับ ซึ่งเพิ่งเข้ามาในไทยสักพักแล้วก็Brewmaster เขาเพิ่งมานะครับ เห็นทาง ผู้นำเข้าเขาจัดงานไปหลายที่นะครับ ผมก็ได้ลายเซ็นเข้ามาเหมือนกันแต่ผมไม่ได้เจอนะ ฝากเพื่อนเซ็น เออ ก็ ก็เป็นเบียร์ที่ดีครับ แต่คือเป็น standard เป็น commercial example สำหรับอเมริกัน ไอ พี เอ ที่ดี ใครอยากกินไว้เป็นความรู้ก็ตัวนี้ครับ เป็น reference ได้นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ เอาเราจะไล่ระดับก่อนนะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับ อันนี้เป็นอเมริกัน ไอ พี เอ นะ แต่ผมหาแบบ ไอ พี เอ อังกฤษไม่เจอ ไอ พี เอ อังกฤษมันก็จะแบบ less hoppy คืออโรมามันจะไม่เยอะเท่า แต่มีความขมอยู่ แล้วก็มีแบบ character ของมอลต์อังกฤษนะครับ ก็ยังไงหากินกันดูนะครับ แต่อันนี้ผมไม่เอามาไว้นะครับ ก็ขอโทษที อันนี้จะเป็น Superconductor ครับ อันนี้ก็ขยับขึ้นมาอีกเป็นสไตล์ คือเป็นสไตล์แบบ Double ไอ พี เอ หรือ Imperial ไอ พี เอ คือเหมือนกันนะครับ ก็คือใช้คำต่างกัน ก็คือจะเป็น อ่า ไอ พี เอ ที่ใส่ส่วนผสมเยอะขึ้นนะครับ ก็คือแน่นขึ้น body เยอะ เอ่อ แอลกอฮอล์มากขึ้นนั่นเองนะครับ สังเกตง่ายคือถ้าแอลกอฮอล์แบบมาถึงแบบเกินเกินเจ็ดไปเนี่ยเจ็ดถึงเก้าบางตัวมัน เก้าจุดห้า เก้าจุดแปด ก็เป็น Double ไอ พี เอ นะครับ ก็ตัวเนี้ยของ เอท วาย Super Conductor เป็นตัวที่ผมชอบ body ค่อนข้าง light กินง่ายแบบแอลกอฮอล์แบบไม่แบบไม่รู้สึกว่าแอลกอฮอล์ไม่รู้สึกว่าเบียร์มันหนักขนาดแล้วก็ hop โลกใหม่อย่างของทางนิวซีแลนด์อย่าง Nelson Sauvin ก็เป็น hop ที่หลายคนชอบอยู่แล้วครับ ก็ให้ character ที่แบบจัดจ้านสดชื่นดี อันนี้แนะนำครับไม่แพงด้วย อ่าแล้วต่อไปเรา อ่ายกตัวอย่างอันเนี้ย อันนี้ค่อนข้างจะเป็นแบบมีเป็นเป็น single hop นะครับ เป็น Imperial ไอ พี เอ ของ Mikkeller นะครับ ก็คือเป็น Single Hop Citra Hop อันนี้ก็ดีครับผมชอบแบบ คือรู้สึกว่าคือ base เบียร์มันมันทำมาแบบกลมดีแล้ว balance ดี แล้วคือชอบครับ คืออันนี้มันออกโซนแบบ body มันออกแบบยุโรปมากครับ ไม่ไม่อเมริกันเลย ตัวนี้มันก็จะออกแบบทำในนิวซีแลนด์ก็จริง แต่ก็เป็นแบบเหมือนอเมริกัน Double ไอ พี เอ ครับ อันนี้ก็แนะนำ recommend ตัวนี้ก็เป็นเอ่อสิบเก้า Mikkeller สิบเก้า ก็เป็น ไอ พี เอ ที่เหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าทำมาจาก hop สิบเก้า ตัวนะครับ ซึ่ง hop สิบเก้า ตัวนี้ไม่ได้ใส่เท่ากันนะ แต่คืออันนี้น่าสนใจมากสีมันจะผสมผสมใช่ไหมจริงๆแล้ว Mikkeller เคยมีซีรีส์ ไอ พี เอ แบบ Single Hop เออ แล้วเขาเอาไปขายไง แล้วแต่ละฉลาก hop แต่ละตัว ทั้ง สิบเก้า ตัวจะฉลากสีมันไม่เหมือนกัน เออ แล้วคราวนี้เขาขายแล้วเขาเอายอดขายทั้งหมดอะมากลั่นกรอง แล้วก็เฮ้ย อันนี้มันขายดีกว่า แล้วทำมาเป็นเปอร์เซ็นต์ในการใส่ hop เท่าไหร่ ตัวไหนขายไม่ดีก็อาจจะใส่น้อย แต่ตัวไหนแบบเออ single hop ตัวไหนขายดีก็ใส่เยอะ เออ อันนี้ก็เป็นแบบเบียร์แบบดุสิตโพลนะครับ เบียร์ดุสิตโพลก็อันนี้ผมชอบนะแบบ one of my favorite นะครับ ก็ชอบ เบียร์ของ Mikkeller ที่ผมชอบเอาจริง ถ้าพูดโดยรวมก็อันเนี้ยกับอันเนี้ยก็ชอบมากนะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวเราจะไปต่อกันอย่าให้เสีย เวลาครับเรื่องอ่า ไอ พี เอ มันจะมีแตกแขนงไปอีกเป็น Special Specialty ไอ พี เอ นะครับ ก็จะมีอ่าหลักๆอ่าให้ดูอันนี้ก็เป็น Black ไอ พี เอ ครับ อันนี้คือ Black Betty ของ Beavertown เช่นกันของอังกฤษนะครับ อ่าสวยเนอะ เห็นไหมเนี่ย เออนะครับ ก็ตัวนี้ก็ เป็น Black ไอ พี เอ ตัวโปรดของผม เพราะว่ามันให้character ของ ของ hop profile ที่ดีมากที่แบบสดชื่นแล้วก็แบบเพราะบางตัว Black ไอ พี เอ บางตัวมันจะออกเหมือนแบบ คล้ายเป็น porter แล้วแบบใส่ hop เยอะอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันแปลกๆครับ มัน มันดู clash กัน มันดู ไม่balance มันดู clash กันไปหน่อย มันดูกระแทกกันปะทะกันไปหน่อยนะครับ ก็อันนี้ก็ อยากให้ทุกคนลองกินก็ไม่แพง แล้วก็คุณภาพถ้าเก็บในกระป๋องมันก็ดีครับ เบียร์ ไอ พี เอ ควรจะกิน เมื่อ เอ่อมันสดที่สุดอะครับ มันเรากินเราแตะ product มันได้ไวแค่ไหน มันเบียร์ไม่ค้างนาน มันจะให้character ของ hop ที่ fresh ที่สุด คืออันนี้เป็นส่วนสำคัญของ ไอ พี เอ นะครับ ฝากทุกคน บางทีเราไปเออเราดูขวดด้วยเรา best before อะไรเงี้ยเพื่อเราจะได้เบียร์ที่แบบเรา ดีที่สุด แล้วกินแล้วเราจะได้รู้ว่าเอออันนี้มันดีไม่ดีไม่ต้องมากินซ้ำนะ แต่เบียร์มันก็แต่ละ batch มันไม่เหมือนกันครับไงก็ลองดู อันนี้ก็เป็น Rye ไอ พี เอ นะครับ ก็ส่วนผสมก็คือจะมี คือ character อันนี้มันจะแบบมี spice นิดๆจากข้าวไรคือเป็น rye malt นะครับ อันนี้ก็จะใส่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ จาก ใน base malt นะครับ ที่ใช้ต้ม ก็อันนี้เป็นของ Ladvik ของเอ่อนอร์เวย์นะครับ อันนี้ก็เป็น Rye ไอ พี เอ แต่มีหลายตัวครับ ก็มีอย่างเช่นพวกแบบ เอ่อ Eight Ball ของ ของ Beavertown เช่นกันก็จะเป็น Rye ไอ พี เอ นะครับ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ตัวเยอะครับ เบียร์ โลกนี้ไม่อึด ไม่อื้อครับ นอกจากนั้นก็จะมีเอ่อคล้ายๆแบบ เอ่อที่ผมเคยเห็นมาก็มี Brown ไอ พี เอ เอ่อ แล้วก็มันจะมี Triple ไอ พี เอ ด้วย ผมเคยเห็นตัวหนึ่ง แต่ตัวนั้นผมกล้าบอกเลยว่ามันจะออกหวานแล้วก็แบบเหมือนแบบความ tense ของเบียร์มันเยอะอะครับ แล้วคือ expect ว่า hop profile จะมามันก็ยาก ก็ คือ ไอ พี เอ ก็เป็นสไตล์ ที่ผมชอบนะ แต่คือบางทีก็เบื่อไปบ้าง แต่ก็กลับมาหามันได้เสมอ แล้วก็เป็นรักแรกพบของผมกับคราฟต์เบียร์นะครับ ยังไงทุกคน ฝากสไตล์นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับเอ่อลองกินหลาย ๆ ตัวที่แนะนำนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะหาง่าย นะ ตามร้านเบียร์ในกรุงเทพทั่วไปในไทยก็ ผู้นำเข้าเอามาเข้ามาเยอะนะครับ ไอ พี เอ ก็ลองกินกันให้เบื่อครับ เราได้ต่อไปเราจะไปสไตล์ต่อไปได้ง่ายนะครับ ก็ยังไงวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้และอีกอย่างขอบคุณที่ Tasting Room at Mikkeller Bangkok ที่นี่ด้วยนะครับเอ่อเป็น Bottle Shop อยู่อยู่หลัง Mikkeller Bar นะครับ ก็ยังไงมาแวะเวียนจับจ่ายเบียร์อันนี้มีอยู่ในนี้หมดนะครับ ก็ยังไงลองมาดูได้นะครับ ขอบคุณสำหรับสถานที่ด้วยแล้วกันนะครับ ที่ให้ให้ทำอย่างนี้นะครับ ก็ วันหลังจะเป็นสไตล์อะไรติดตามกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจ ด้านล่างนะครับ ที่ให้ลิงก์ไว้นะครับ ในในบล็อกด้านล่างนะครับ เพราะขึ้นกราฟิกไม่เป็น เราขึ้นกราฟิกไปคนก็ไม่พิมพ์อยู่ดี ใช่ไหมคนชอบคลิก คนชอบจิ้ม นะครับอย่างไรเท่ากับ Drunken-Master ครับ Style Guideline วันนี้ลากันไปก่อน พบกันหน้าโอกาสใหม่ ขอบคุณครับ